สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีชาว YouTube สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีลูกค้า เป็นที่เคารพรักยิ่ง นะ ต่อจากนี้ไป จะนำเสนอ เกี่ยวกับงาน งานอะไรอ่ะ <laughs> ไดสตาร์ทนะ ซ่อมไดสตาร์ท ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ จาก สวิตช์กุญแจปลายนิ้วสัมผัส แชทแชทแชท นะครับ อึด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 เหมือนกับแบตเตอรี่หมดไฟ ก็มาดูกันนะครับว่า อ่า บางท่านก็ไปเปลี่ยนแบตเตอรี่เนาะ ซ่อมไดชาร์จ เปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วก็ยังสตาร์ทอึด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  ปกติวีโก้เนี่ย อันนี้เป็นวีโก้นะวีโก้ตัวหรือว่าโตโยต้าหรือว่ารถเกือบทุกยี่ห้อ นะครับ ที่ใช้กำลังการ หมุนของเครื่องยนต์เนี่ยกำลังอัดเครื่องยนต์เยอะๆเนี่ยไดสตาร์ทเป็นสิ่งสำคัญนะครับ อ่า ก็จะมาให้ดู ไดสตาร์ทหนึ่งลูกชิ้นส่วนมากมายหลายอย่าง อ่าตัวนี้ก็คือ เขาเรียกอะไรอะ สเตเตอร์ นะครับขดลวด ทุ่นก็เรียกอะไรโรเตอร์ป่ะ <laughs> อันนี้ถ่านหมดนะถ่านหมดนี่เห็นไหม หมดแล้วครับ นี่หมดแล้วไม่มีการ แบบแค่สัมผัสเลียๆไว้เฉยๆแบบ แตะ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 แค่ผิวๆ เอ่อ นี่มันจะมีผลกับตัวนี้นะครับ ทุ่นนะฮะ นะครับ เนี่ยครับ มันจะเกิดการช็อตนะเห็นไหมตรงนี้ นะครับเพราะว่า เอ่อ มันแค่สัมผัสหรือว่าแปะเข้าไว้นิดหน่อยแต่บางครั้งบางคราวก็จะ ถ้ามันแค่สัมผัสไว้เฉยบางทีมันเกิดการ spark นะครับหรือการช็อตนะฮะ ช็อตในตัวของเขาเองนะครับมันทำให้ เอ่อการทำงานของ มอเตอร์เนี่ยมัน ไม่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น magnetic นะครับ แบบฝังในตัว จะมีสะพานไฟ มีทุ่นนะครับมีสะพานไฟมีตัว เอ่อ ไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ส่วนมากนะครับส่วนมากก็ ฝั่งนี้จะหมดก่อนนะนี่เห็นไหม นี่ครับ จะหมดก่อนฝั่งนี้จะยังเต็มอยู่นะครับ แต่เวลาเราเปลี่ยนผมก็จะเปลี่ยนสองอันเลยนะครับก็จะเป็น แบบนี้ ปั๊บนี่หนาๆอย่างนี้นะครับดูนะครับความหนา นี่ครับของเก่าของใหม่เห็นไหม เออนี่ครับ ต้องเปลี่ยนให้เหมือนกันนะ ถ้ามันไม่มีจำเป็นต้องใช้ก็ใส่เข้าไป <laughs> นะครับ ใส่มันเข้าไป ถ้ามันไม่มี อันนี้ของใหม่ นี่ครับ ก็จะมีอะไรเก็บไว้ในบ้านนะครับ สำรองไว้ ตัวนี้ก็สึกหรอนิดหน่อยนะครับ นี่แทบความหนาไม่ต่างกันเท่าไหร่เห็นไหมนะครับ แต่จะเปลี่ยนคู่นะ เพราะอันนี้ก็สึกหรอแล้ว อ๋อ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น อันนี้ฐานใหม่ ก็จะเป็นตัวนี้นะ เอ่อ ผม ผมใช้อะไร ใช้อะไรที่มี เอ่อ ขายในร้านอะไรนะครับ ไม่ ไม่สามารถเลือกเกรดได้นะครับ ถ้าเลือกเกรดดีๆ ก็ต้องสั่งมาเอาไว้ขายเองนะ สั่งมาเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะเนี่ย ตัวนี้จะเป็น เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ตัวทุ่นอะ เอาไว้ เวลาเราสตาร์ทบิดรถบิดเครื่องเนี่ยนะครับ นี่ จะเลอะไหมเนี่ย มับ นี่ครับ อยู่อย่างนี้นะครับ สะพานไฟซ้ายขวาเป็นง่ามๆอ่ะ เนี่ยมันจะอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้นะ ตัวนี้ก็จะมีสปริงนะ เอาไว้ดันนะครับ พอเวลาเราสตาร์ท เวลาเราสตาร์ทเนี่ย เวลาเราบิดกุญแจสตาร์ทเนี่ย ตอนแรกมันจะลอยอยู่อย่างนี้ พอเวลาเราบิดกุญแจสตาร์ท มันก็จะลงไปสัมผัสปุ๊บ สะพานไฟเนี่ย ไฟที่รอจากฝั่งหนึ่งก็จะมีการเชื่อมต่อออกไปอีกฝั่งหนึ่งเข้าที่มอเตอร์นะครับ เข้าที่มอเตอร์เส้นนี้นะครับ มันก็จะทำให้ครบวงจรนะ มอเตอร์ก็จะหมุน พอ พอมันยุบลงไปอย่างนี้ปุ๊บ ไอ้ปลายเนี้ยนะครับ นี่ปลายนี้ มันก็จะมาดันตัวนี้นะครับ นี่มันก็จะมาดันตัวนี้นะครับ นี่ดันตัวนี้นะ ข้างในก็จะมีเม็ดเม็ดลูกปืนอยู่นะ แกนนะครับ แกน แกนตัวเนี้ย มันก็จะมาดันตัวนี้ เห็นไหม ปึ๊บ นี่นะ นี่ ปึ๊บ เพื่อจะไปยิง ไปขบกับเฟืองไฟวิน หรือว่าล้อช่วยแรงนะครับ ที่ชุดคลัตช์ที่ท้ายเครื่องยนต์ที่เป็นรุ่นใหญ่ๆกลมๆนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นเฟืองทางเดียวนะครับ นี่ หมุนไปหมุนซ้ายได้ แต่หมุนขวาเกาะ เกาะทั้งอัน หมุนได้ทั้งอันเลยนะ แต่เวลาหมุนซ้ายนะครับ นี่มันจะไปแค่นี้ พอหมุนขวานี่ไปทั้งอัน ถ้ามอเตอร์หมุน อันนี้ยิงนะ อันนี้ยิงนะครับ ยิงโผล่ขึ้นมาฟึบ ยิงออกปุ๊บ เนี่ยครับ ยิงปุ๊บ นะฮะ ยิงปุ๊บ ยิงไป ไอ้นี่เข้าไปขบกับไฟวิน แต่ไอ้นี่ไม่หมุน เนี่ย ไอ้ตัวปลายเนี่ยไม่หมุนนะครับ ตัวเนี้ยรูดนะ ตัวเนี้ยจะรูดนะครับ หัวนี้รูดนะ สตาร์ทยิงเข้าไปปัก แล้วก็ฮืออย่างเงี้ยนะครับ มันจะต้องยิงเนี่ยเข้าไปจนสุดนะครับ แล้วก็จะบากร่องเอาไว้ ให้เอียงไปฝั่งที่ว่าพอมันยิงเข้าไปปุ๊บเนี่ย พอมันยิงเข้าไปปุ๊บ มันจะยิงหมุนอย่างนี้นะ นะครับ เพราะว่า เครื่องหมุนขวาไดสตาร์ทจะหมุนสวนทางกันครับ มันจะยิงเข้าไป จะไปขบอีกฟันฟันเฟืองที่ไฟวินมันก็จะเขาก็จะทำเนี่ยปลายล้มไว้แบบเนี้ยเพื่อให้รับกันนะครับ เวลามันยิงเข้าไปมันก็จะวิ่งเสียบเข้าไปเลย ถ้ามันเป็นแบบเนี่ยถ้ามันเป็นแบบฝั่งนี้นะครับ มันจะแทงเข้าไปแล้วมันจะกระแทกกันนะ เขาก็เลยทำหลบเอาไว้นะครับเนี่ยเพื่อให้มันยิงแล้วมันวิ่งเข้าไปง่ายๆนะครับ ตัวนี้ก็จะล้างใหม่หมดเลย คันนี้ก็ ใช้สุดจะคุ้มแล้ว เพราะว่า เอ่อถ่านนี้หมดทั้งสองฝั่งเลยครับ ส่วนมากที่ผมเจอถอดออกมาจะขั้วบวกเนี่ยฝั่งเนี้ย เนี่ย ด้านฝั่งขั้วบวกที่เป็นบวกนะครับ ตัวนี้จะเป็นขั้วลบ เนี่ยจะเป็นขั้วลบนี่ อันนี้จะเป็นบวกนะครับ จะไม่ลงกาวนะ เนี่ยจะมีตัวกั้นอยู่นะครับ เป็นพลาเป็นเขาเรียกเป็นพลาสติกนะครับ คั่นอยู่กันไฟช็อตนะเนี่ย นี่ส่วนอันนี้จะเป็นขั้วลบนะครับนี่ นะครับ ก็ เดี๋ยวทำการถอดเปลี่ยนถ่าน แต่การเปลี่ยนอันนี้ก็คือต้องใช้หัวแรงบัดกรีนะครับ ตัวนี้ก็ซ่อมมาแล้วเห็นไหมนี่ ซ่อมเปลี่ยนถ่านมาแล้วนะ ไม่รู้ว่าผมซ่อมไปเองหรือเปล่านะ <laughs> แต่ขั้วลบนี่เห็นไหมนี่ขั้วลบ ขั้วลบนี่ครับ เขามีการบัดกรีมาแล้วเหมือนกันนะครับ แต่ไม่น่าใช่ผมหรอกผมไม่ไม่ค่อยละเอียดขนาดนี้ นี่ปกติเขาจะเขาจะย้ำไว้นะพวกนี้มันจะย้ำเป็นเอาทองแดงอะเหล็กเนี่ยย้ำติดกัน อันนี้เป็นการบัดกรีมานะ ตัวนี้ก็บัดกรีมาแล้วนะนี่ นะครับซ่อมมาแล้วนะ เพราะคุณภาพของถ่านเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับยี่ห้อที่เขาร้านอะไรเขาขายด้วยนะ ก็ผมก็เอาเฉพาะที่มันมี ในแถวบ้านนะครับแถวร้านนี่แหละนะครับก็ใช้ได้เป็นปีๆแหละนะฮะ ก็ทำการซ่อมใหม่นะครับแล้วก็ขัดตัวนี้ใหม่ส่วน ส่วนตัวไหนล่ะตัวนี้ เนี่ย ส่วนตัวเนี้ยเวลามันใช้เป็นนานๆนะครับเนี่ยตัวเนี้ย ตัวเนี้ยมันจะแอนขึ้นนะครับ มันจะแอนขึ้นอันนี้ก็คือเอาไปกด ให้มัน อ่าก้มให้มันกลับมานะครับให้มันมาตรงนะครับให้มันอยู่ในตำแหน่งที่ว่ามันตรงนะ ของของเดิมปลายปะเนี่ยตัวเนี้ยทั้งหมดเนี่ยทั้งกลมๆเนี่ยมันจะแหงนขึ้นไปนะครับ เพราะว่าเวลามันกดลงมันมีความร้อนนะครับเวลาสตาร์ทเวลามัน spark นะไฟ มันจะร้อนนะพอมันร้อนพอมันสตาร์ทบ่อยๆก็มันจะแอนขึ้นไปเองนะครับมันก็หมุนไปได้นะมันหมุนไปเรื่อยๆของมันนั่นแหละครับ ตอกตักตักตักหมุนไปหมุนมาเนี่ยแหละนะครับ ก็เดี๋ยวซ่อมเสร็จก็จะออกมาเป็นแบบไหนก็ คอยดูนะฮะก็พวกนี้จะล้างเอาทุกทุกชิ้นเลยเดี๋ยวจะล้างทั้งหมดนะครับมันต้องล้างทั้งหมดแล้วก็เอ่อหล่อลื่นจระบีใหม่อะไรใหม่นะครับตัวนี้ก็ต้องหล่อลื่นใหม่นะ ตัวนี้ก็ถอดได้แยกชิ้นได้หมดเลยนะนะครับถ้าถ้าตัวนี้รูดนะครับบางทีเขาขายเขาขายมาแต่หัวนี้นะ บางทีมีแต่หัวนะครับถ้าบางยี่ห้อส่วนใหญ่ก็จะมาทั้งเฟืองเลย แต่ถ้าเกิดว่า เขาเรียกว่าอะไรเฟืองเนี่ย มันไม่มี มันมีแต่ยี่ห้ออื่นแต่เฟืองแบบเนี้ยสมมุติว่าไม่มีขายตรงรุ่น นะครับ แต่ตัวนี้มันจะเหมือนกันหมดแหละนะครับเราก็แกะเอานะครับแกะเอาแต่เฟืองเดิมมาใส่ เพื่อให้งานจบนะฮะ ถ้าเราไปซื้อของแล้วมันไม่มีนะครับมันมีคนละรุ่นมีคนละเหมือนเหมือนมียี่ห้ออื่นนะ นะครับเฟืองไม่เท่ากันเราเอามาเอาแต่เฟืองได้นะครับ ก็อยู่ที่เรานะครับอยู่ที่เรา ถ้าเราจะให้จบงาน ไม่ต้องเสียเวลาวิ่งไปหาของนะครับ นี่ ตัวนี้มันจะเป็นลูกปืนทางเดียวนะครับเหมือนเหมือนสเตอร์จักรยานนะครับ นี่ ก็เดี๋ยวทำการล้างก่อนนะล้างก่อนนะครับ เรียบร้อยนะฮะล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับล้างอัดจระบีใหม่ นี่ใส่จระบีใหม่นะครับ นี่ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ นี่อยู่อย่างนี้ อันนี้ก็จะเสียบอยู่อย่างนี้ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีสปริง การประกอบนะเดี๋ยวประกอบ เสร็จแล้วก็ประกอบนะครับประกอบเสร็จก็ เดี๋ยวทำการจี้แบบ เอาตรงๆเลยนะ จี้แบบหมุนแบบตรงๆนะครับนี่นะ อุ้ย ครับอันนี้จี้แบบตรงๆนะ แล้วก็จะจี้แบบ เอ่อแมกเนติกทำงานนะครับ แตกตกแตก ปึ๊บ ไม่ไม่ถนัดเลย หาอุปกรณ์กันไม่ถนัด <laughs> อ่ะ อันนี้ก็ จะจี้แบบว่าการยิงนะครับยิง ยิงเปิดนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ต่อสายเมนนะ เนี่ย นี่ แล้วทีนี้ เราก็จะต่อแบบสตาร์ทปกติ แมปให้นะครับขั้ว main บวก แล้วก็ อุปกรณ์แหวกแนวหน่อยนึง ไม่ถนัดอีกแล้ว มา มา ได้ไหม นี่ครับ ใช้ได้ ก็เดี๋ยวไปยกใส่รถแล้วก็สตาร์ทดูว่าเสียงจะเป็นอย่างไรนะครับ ใส่เสร็จแล้วใส่เสร็จแล้วนะครับก็ ลองสตาร์ทดูนะเดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะครับ ก่อนสตาร์ทก็ใส่ขั้วแบตนะครับ ก่อนใส่ขั้วแบตก็เอากุญแจออกมาก่อนนะครับเอากุญแจออกมาก่อนกัน ล็อก กันรถล็อกนะฮะ ไป เดินมาแล้วก็สตาร์ทรถกันนะครับคันนี้แก้หลายอย่างนะ แก้งานหลายอย่างนะครับ โอ้ คันนี้แก้เรื่องเอ่อแอร์แบ็กโชว์ด้วยนะ เปิดสวิตช์ก่อนให้ดูนะครับ แอร์แบ็กโชว์นะแล้วก็ดับไปแล้ว นี่นะ อันนี้ก็เปลี่ยนตัวนี้นะครับ เปลี่ยนสายแพรแตรนะครับแพรคอพวงมาลัย มี control ด้วยอะไรครบเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาสตาร์ทดู แบตเตอรี่แดงๆนะครับแบตเตอรี่แบบตาแมวแดงๆนะ แล้วก็สตาร์ทดูว่าเสียงเครื่องเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ มันจะแบบนุ่มไปเลยอะ บึ๊บบึ๊บติดเลยนะครับ แล้วก็คันนี้ แบตเตอรี่ก็คือเวลาเวลาเวลา เวลาเอ่อ ไดสตาร์ทมีปัญหานะครับ เวลาสตาร์ทเนี่ยแบตเตอรี่ เอ่อจะทำงานหนักนะครับจ่ายไฟเยอะเพราะว่าไดไดสตาร์ท เอ่อไม่พร้อมการใช้งานถ่านหมด มันก็จะช็อตในตัวนะครับก็จะกลายเป็นเปลืองไฟในการสตาร์ทนะ แล้วก็แบตเตอรี่อาจจะเสื่อมเร็วด้วยนะครับเพราะว่า ในช่วงที่มอเตอร์มันหมุนเนี่ย มอเตอร์ไดสตาร์ททำงานเนี่ยอาจจะมีการช็อตในด้วยนะ มีการช็อตนะครับแบตก็จะร้อนเร็วนะครับ กว่าเครื่องจะติดแบตก็จะร้อนนะครับมันก็จะทำให้แบตเสื่อมเร็วได้อีกหนึ่งอีกส่วนประกอบหนึ่งที่ทำให้แบตเตอรี่เสื่อมเร็วนะครับ อ่ะเนี่ยเดี๋ยวสตาร์ทเลยครับ แป๊บเดียวติดเลยนะสตาร์ทง่ายนะสตาร์ทง่าย แล้วเสียงมันจะฟิวไปเลยนะครับไดสตาร์ทนะ คันนี้ก็จะมีโค้ดเอ่อ พี ศูนย์สี่ศูนย์ห้า ด้วยเกี่ยวกับเรื่องระบบ อี จี อาร์ นะครับเดี๋ยวพาไปดูข้างนอก พาไปดูข้างนอกดีกว่า ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับคันนี้ เดี๋ยวจะล้างนะครับเดี๋ยวล้างล้างรอบข้างเปลี่ยนยางฝาครอบวาล์วนะครับ เปลี่ยนยางเบ้าหัวฉีดเปลี่ยนยางแป๊บหัวฉีดนะครับแล้วก็ประกอบ พี ศูนย์สี่ศูนย์ห้า นี่ก็จะเป็นโค้ดแบบกว้างๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเอ่อการทำงานของ ลิ้นปีกผีเสื้อของเซนเซอร์ A ก็จะตัวนี้นะครับ ทำงานผิดปกติ low low voltage นะครับเนี่ยครับ ก็คือโวลต์ต่ำนะฮะแล้วก็ เอ่อตัวนี้บางคันก็เป็นกับตัวนี้ก็ได้นะครับตัวนี้มันจะมีผ้าปั๊มนะครับผ้าข้างในนะครับ ผ้าสุญญากาศสีส้มๆนะข้างในนะมันจะขาดนะครับถ้าไม่มีการดูดอันนี้ผมเทสหมดแล้วนะครับ แล้วก็ข้างล่างสองตัวนะครับก็จะมีมายกตัวนี้ตัวหนึ่งนะมายกตัวนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็ระบายเนี่ยจากตัวนี้ลงมานี้อยู่ที่ตัวสีน้ำตาลข้างล่างอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เทสหมดแล้วนะปกติแต่ก็มาเจอตัวนี้นะ อ่านค่าสดนะครับค่าสดมันต่ำแล้วก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นบางจังหวะนะครับเวลาเราเบิ้ล ช่วงเราเร่งเนี่ย ช่วงเราเร่งบื้อเนี่ย อี จี อาร์ มันจะยังไม่เปิดนะมันเออมันจะปิดการทำงานอยู่นะครับแต่เวลาเราผ่อนคันเร่งปุ๊บ อี จี อาร์ มันจะเปิด เปิดเพื่ออะไรเปิดเพื่อระบายไอเสียนะครับที่มันเผาไหม้ไม่หมดมาหมุนเวียนคืนนะ อี จี อาร์ ไม่ได้ทำงานตลอดเวลานะครับทำงานตอนที่ว่า รถจอดอยู่กับที่ รถวิ่งแล้วเราก็ช่วงรถเราถอนคันเร่งเบรกอะไรพวกนี้ อี จี อาร์ อาจจะทำงานนะครับจะสลับกันไปอย่างนี้นะฮะก็คือมีจะมีช่วงที่ อี จี อาร์ ไม่ทำงานช่วงเราเหยียบคันเร่งเร่งออกตัวอะไรพวกนี้ครับ อี จี อาร์ ก็จะไม่ทำงานนะครับ จนกว่าเราจะถอนคันเร่งหรือว่าเบรกหรือจอดเดินเบาอยู่กับที่นะครับ ยิ่งประเภทจอดติดแอร์นอนเนี่ยครับ อี จี อาร์ จะเปิดการทำงานตลอดแต่ไม่ได้เปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเป็นค่าเฉลี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ มันจะเปิด หนึ่งตึกตึกตึกเงี้ยอ่าประมาณนั่นแหละ ก็จะหมุนเวียนไอเสียครับเข้าไปวนเวียนเผาไหม้ใหม่นะครับไม่ใช่ไม่ให้ไอเสียเนี่ย เกิดการเหม็นนะครับ ก็ขอบคุณมากนะสำหรับการรับชมนะครับซ่อมไดสตาร์ทอันเดียวนี่ มันนานนะแต่ผมก็พยายามหยุดคลิปแล้วก็มาเปิดคลิปหยุดคลิปเปิดคลิปอยู่งั้นนะนานนะครับกว่าจะได้หนึ่งงานหนึ่งคลิปนะฮะขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับการรับชมนะครับผมช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมนะฮะอู่สุพจน์ออโต้สวิตศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด แปด แปด นะครับผมสวัสดีครับ บาย